วันนี้ผมได้เลื่อยโซ่ตัวใหม่มาครับ ตัวนี้จะเป็นขนาดเล็ก 4 นิ้ว แล้วที่ผมชอบมากๆของตัวนี้เลยก็คือระบบ safety ครับ ผมใส่แบตแล้ว เพื่อนๆจะเห็นว่าผมกดไม่ได้นะครับ ขนาดผมใช้ 2 นิ้วกดก็ยังกดไม่ลง เราต้องกดปุ่มตรงนิ้วโป้งก่อนครับ แล้วกดไกเบาๆเครื่องถึงจะทำงาน เดี๋ยวเราลองไปตัดต้นตีนเป็ดกันเลยว่าตัดเข้าไหม ต้นตีนเป็ดมันจะมีน้ำยางเยอะมากๆ ผมกลัวว่าใบเลื่อยจะติด แต่จากที่ดูตัดได้สบายครับ เดี๋ยวผมย้ายที่ตัดก่อนนะครับ กลัวมันจะโค่นใส่หัวผม เดี๋ยวผมจะลองตัดเป็นท่อนๆ ให้เพื่อนๆดูชัดๆนะครับ จะไม่เร่งความเร็วคลิปนะครับ ปล่อยให้ดูยาวๆ รีวิวการใช้งานกันตรงๆ ดีบอกว่าดี ไม่ดีบอกว่าไม่ดีครับ อันนี้เป็นชิ้นแรกผมเลยยังไม่ชิน ยังตัดไม่ถนัด ใช้เวลาไป 27 วิเลย ตัดออกมาแล้วผิวไม้ก็จะเรียบสวยแบบนี้เลยครับ เรามาดูชิ้นที่ 2 กันครับ ชิ้นที่ 3 เปลี่ยนมุมดูนะครับ เพื่อนๆจะได้เห็นชัดๆ ถ้าเพื่อนๆกำลังมองหาเลื่อยไฟฟ้าสักตัวมีไว้ติดบ้าน ผมแนะนำตัวนี้เลยครับ ตัวเล็กพกพาง่ายระบบ safety ดีซื้อครั้งแรก มีส่วนลดให้สูงสุด 120 บาท สนใจกดที่ตะกร้ามุมซ้ายจอเลยครับ